คุณชัยยุทธ
ครับ
สวัสดี
ได้ยินครับ
สวัสดี
ค่ะ
ท่านครับเชิญเลยครับ
คุณถนอมนะฮะและพิธีกรแล้วก็พี่ณรงค์นะฮะ
ครับเชิญเลยครับ
คือผมอยากจะทราบว่าคุณพ่อเนี่ยมีที่ดินอยู่แล้วก็ท่านเสียไปแล้วตอนนี้นะฮะชื่อยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อยังเป็นชื่อของคุณพ่ออยู่ต่ออยู่ต่อมาปั๊บเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดหกคนนะฮะอยู่ต่อมาปั๊บเนี่ยอ่าน้องสองคนได้เสียชีวิตแล้วอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งมีลูกนะมันเรื่องคล้ายๆเมื่อกี้ฮะก็พอจะฟังฟังอยู่มันคล้ายๆกันแต่อยากจะได้ให้ได้ให้ให้แน่ใจเลยว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็น้องคนสุดท้องที่เสียชีวิตเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตเนี่ยฮะนะฮะคือแบบคล้ายๆไม่มีลูกไม่มีครอบครัว
ครับ
แต่นี้หมายความว่า
ครับ
<coughs> การแบ่งโฉนด การแบ่งเนี่ยต่อไปปั๊บเนี่ยจะได้อย่างไรครับมีลูกทั้งหมดหกคนอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วนี่เขามีลูกของเขา
หลังจากรับแบ่งกันไปแล้วใช่ไหมหลังจากแบ่งกันแล้วใช่ไหมอ่า
อืม
ขอโทษนะตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งเลยนะฮะ
เข้าใจเข้าใจหมายถึงว่าที่ถามต่อนี่คือหลังจากที่พอรับส่วนกันของใครกันแล้วก็จะแบ่งกันต่ออย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับว่าใครมีสิทธิ์ได้บ้างอะไรบ้างหรือน้องครับผม
อืม อ่าโอเค ฟังอาจารย์
อ่าหรือ
ครับพี่
นะเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับพี่ชยุทธครับคุณปู่คุณย่าตายแล้วนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
พี่ชยุทธครับ
ครับผม
คุณปู่คุณย่าเสียแล้วนะครับพี่
อ่าคุณพ่อครับเสียแล้วครับ
ไม่ไม่คุณปู่คุณย่าก็เสียแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อ
อ๋อคุณปู่คุณย่าก็เสียแล้วครับ
คุณแม่ล่ะครับยังอยู่ไหมครับ
คุณแม่เสียครับ
คุณแม่เสียนะครับโอเคครับ
ครับผม
ทรัพย์สินของมรดกของคุณพ่อนะครับเมื่อกี้ที่ดินนะครับผมไม่รู้มีเท่าไหร่อย่างไรแต่ว่าทรัพย์สินของคุณพ่อเมื่อคุณปู่คุณย่าตายนะครับคุณแม่เสียก่อนแล้วเหมือนกันก็ทำให้ทรัพย์สินนั้นตกมรดกแก่ลูกครับคุณพี่ชยุทธครับ
ครับผม ครับผม
เมื่อตกมรดกแก่ลูกนี่ปรากฏว่าลูกหนึ่งคนนั้นได้ตายไปก่อนคุณพ่อถูกไหมครับ
ครับ ครับผม
มีลูกหนึ่งคนตายไปสู่คุณพ่อแล้วลูกของพี่ของคุณพี่พี่ชยุทธนั้นมีหลานเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหลานนะครับในส่วนของที่คุณพ่อเขาเสียไปเนี่ยเขาสามารถเข้ามารับมรดกแทนที่
ครับผม
พ่อเขาหรือพี่ชายของคุณพี่ได้ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นทรัพย์สินมรดกนี้จะต้องแบ่งออกเป็นหกส่วนครับพี่ นะครับก็คือทรัพย์สินตกเป็นของส่วนหกส่วนเท่าๆกัน
ครับผม
ถ้าที่ดินแปลงเดียวจะแบ่งเป็นหกแปลงหรือจะเอาไปขายแล้วเอาเงินมาปันเท่ากันก็แล้วแต่ในการจัดการมรดกแต่สุดท้าย
ลูกลูกมีหกคนนะฮะตายไปอ่าเสียชีวิตไปสองคนนะ
อ่าเหมือนกันครับแล้วคนที่ตายเนี่ยทั้งสองคนมีมีหลานมีหลานพี่มีหลานทั้งสองคนไหมครับ มีลูกแล้ว
ไม่ฮะ คนคนที่ตายล่าสุดนี้ไม่มีครอบครัวฮะไม่ไม่มีหลานเลยฮะ
โอเค อันนั้นก็ถูกตัดไปครับ
เป็นโสดนะเป็นโสดอ่าเป็นโสดตัดไปครับ
อันนั้นอันนั้นถูกตัดไปก็เหลือห้าคนแล้วครับพี่
ครับ
ก็เหลือห้าคนแล้วครับ
ตัดออกเลยเหรอฮะ
ห้า ถูกครับเพราะว่าเขาไม่มีลูกอะครับไม่มีการรับมรดกแทนที่
เออแต่ก่อนเสียชีวิตเนี่ย ก่อนเสียชีวิตนี่เขาได้เคยพูดเอาไว้
ครับ
มันจะมาใช้เป็นหลักฐานได้ไหมครับว่าเขาอยากจะให้หลานอีกคนหนึ่งแต่ไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้
เอ่อ เขาเขาทำพินัยกรรมไม่ได้ครับพี่เพราะว่าคุณพ่อเขาเสียเนี่ย เขาเขาตายหลังคุณพ่อถูกไหมครับหรือตายก่อนครับ
ครับ
ตายหลังคุณพ่อ
ตายก่อนพ่อ
อะไรนะ
ตายหลังคุณพ่อ
ตายก่อนพ่อแล้วก็ยังไม่ได้มรดกเลยพี่ตอนนั้นอ่ะ
ใช่ตายก่อนพ่ออืมยังไม่เป็นมรดกจะไปยกให้ใครยังไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะ จะบอกว่าจะจะบอกว่าทรัพย์สินของพ่อที่ถ้าพ่อตายในวันหน้าเนี่ยนะครับถ้าผมไม่เป็นผมอยู่เป็นอะไรไปให้หลานเนี่ยมันยังไม่เป็นมรดกเลยครับมรดกตอนที่คุณพ่อเสียแล้ว
อ๋
เมื่อคุณพ่อเสียแล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวเองตายก่อนตัวเองตายก่อนเนี่ยมรดกมันได้ตอนที่คุณพ่อตายครับ
อ
นะครับแต่ว่าเมื่อคุณเมื่อมรดกมันได้ตรงนั้นเขาไม่มีลูกก็รับแทนที่ไม่ได้
อ๋อ อย่างนี้ตัดออกเลย
มันก็หายไปครับพี่ครับนะ
ต้อง อ๋อตัดออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ที่ดินนี้ต้องจัดการมรดกนะครับคุณพี่ไม่ต้องไม่ใช่จัดการมรดกพี่น้องที่เหลือห้าคนเนี่ยถ้าไปที่ดินได้ก็ไปบอกเขาให้เปลี่ยนจากชื่อพ่อมาเป็นชื่อพี่น้องห้าคนรวมกันหรือจะแบ่งแบ่งกันเป็นผู้จัดการมรดกก็ได้แต่ถ้าทำตกลงถ้าตกลงกันได้นะครับถ้าแต่ถ้ามันขัดข้องจริงๆก็ค่อยไปพบอัยการให้ช่วยยื่นให้แต่ทุกคนต้องยินยอมนะนะครับว่าให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ
อ๋อครับผม ตรงนี้ อ๋อ อืม ถ้า ทั้งห้าคนไปที่ที่ดินเลยนะฮะโดยอ่าตกลงกับทางที่ดินเจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยว่าจะแบ่งกันภายในห้าคนโดยไม่ขัดแย้งกันจะไม่ต้อง
ครับ ได้ครับ
จะไม่ต้องอ่าทำเป็นผู้จัดการมรดกได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
อันดับแรกต้องไปที่นั่นก่อนครับติดขัดอะไรนะครับเราจึงไปพบอัยการกันเวลาอัยการบรรยายก็จะบอกว่า
อืม
โอ
นะครับผู้ร้องได้ไปดำเนินการที่สำนักงานที่ดินแล้วแต่เจ้าพนักงานที่ดินขัดข้องไม่ดำเนินการเปลี่ยนแปลงทะเบียนให้จึงมาขอให้อัยการช่วยเหลือนะครับถ้าไม่ไปที่ดินไม่ไปเบิกตังก่อนไม่ไปโอนรถก่อนมันก็ไม่มีเหตุขัดข้องต้องมายื่นคำร้องขอจัดการมรดกครับ
เค โอเค ชัดเจนมากครับ
อืม
นะ
ชัดเจนมาก
นะพี่นะ
ครับผม
คุณชัยยุทธคุณ
อาขอให้พี่ ณรงค์พี่ถนอมและพิธีกรผู้หญิงนะฮะ
คุณ คุณ ครับ
จงมีความสุขมีความเจริญและรวยๆต่อไปนะครับ
ค่ะ
คุณชัยยุทธครับ
ครับ
คุณชัยยุทธ
ครับผม
นิดเดียวผมยังติดใจพี่ชายแสดงว่า
ครับ
อืม
เราต้องรักพี่รักน้องกันครอบครัวนี้ดี
อืม
ผมรักมาก
อ่าแล้วพี่ชายก็พูดไว้ก่อนเขาตายว่าถ้าเขาในส่วนของเขาก็อย่ายกให้หลานคนหนึ่งเนี่ยอันนี้ถ้าพี่น้องไม่ติดใจอะไรกันจะกันไว้ให้หลานตามเจตนารมณ์ของพี่ชายทำได้ครับพี่แต่ว่าไม่
ค่ะ อืม
ครับก็เนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องมรดกนะแต่มันเป็นเรื่องที่เราจะยกให้
เดี๋ยวผมอาจจะพูดว่า
ยกให้ใช่ครับมัน
ขอเสียสละเสียสละคนละเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น
ครับ
แล้วก็หลานคนเนี้ย
ใช่
เป็นหลานที่พิการด้วย
เออเนี่ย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 
ครับ
เนี่ย
แสดงว่าพี่ชายก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงหลาน
จะพูดเขาก็คงให้
อืม
คนนั้นนะอยากได้มีอะไรไว้นะ
เออแต่จะเสีย
ถ้าพี่น้องตกลงกันได้นะไปโอนให้เขาสมมตินะให้เขาสักไร่สองไร่สมมตินะ
ค่ะ
ครับ
ให้เขานะกันส่วนไว้ให้เขานิดหนึ่งตามที่พี่ชายเคยพูดเอาไว้แม้จะไม่มีสิทธิ์ตามมรดกก็จริงนะแต่ว่า
อืม
โอเค
เราก็เห็นความสำคัญในสิ่งที่พี่ชายพูดไว้แล้วก็นั่นก็หลานเราเหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ทำได้เลยครับพี่ครับ
นี่ชัดเจนมากเลย ชัดเจนมากเลยขอให้เจริญเจริญทุกคนนะครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
สวัสดีค่
ผม
สวัสดีครับ
ะ
ครับ